เรียบร้อยนะชื่อนามสกุลเลขที่ทุกครั้งเลยที่เข้าเรียน
ครับ
นะครับสองตั้งใจเรียนแล้วก็ปิดไมค์ทุกครั้งสาม ต้องการถามให้เปิดไมค์นะครับใช้ภาษาสุภาพถามคุณครูได้โอเคนะ หัวข้อเรื่องที่เราจะเรียนวันนี้ แต่เรื่อง จำแนกทัศนธาตุในงานทัศนศิลป์ นะครับเป็นตัวชี้วัดของชั้นป สี่ นะครับลูกตัวชี้วัดที่สามนะครับของปของป สี่ ตัวที่สาม หัวข้อเรื่องรู้ไปแล้ว จุดประสงค์ นะครับจุดประสงค์หมายความว่าวันนี้ครูต้องการให้หนูทำอะไรได้บ้าง ข้อเดียวเอาข้อเดียวพอนะหนึ่งเด็กสามารถจำแนก ทัศนธาตุในธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมและงานทัศนศิลป์ได้ นะดูงงๆนะ อ่าหัวข้อที่เราจะคุยกัน หัวข้อที่เราจะคุยกัน มีสามหัวข้อหัวข้อที่หนึ่งการจำแนก มันคืออะไร นะครับ หัวข้อที่สอง งานทัศนศิลป์เนี่ยมันคืออะไร ข้อที่สาม ทัศนธาตุมันคืออะไรหลังจากครูกิตอธิบายเสร็จแล้วปั๊บ เด็กสามารถตอบได้ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามครูให้สิบเต็มเลย ถ้าเด็กบอกได้นะ ถ้าเด็กบอกได้ได้สิบเต็มเลยแล้วถ้าเด็กสามารถสร้างสรรค์ชิ้นงานจาก สิ่งที่คุณครูคุยสามข้อนี้ได้เนี่ย บวกอีกสิบแต้มเป็นยี่สิบแต้ม นะ มาดูทีละตัว ก่อนที่จะไป คำสามคำเมื่อกี้ ดูภาพนี้ก่อน ภาพนี้มีไก่อยู่ทั้งหมด
ไก่
มีไก่ทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่
สี่ห้าหก ค่ะ
ห้าตัว
ห้าตัว
ห้า ค่ะห้าตัวค่ะ
คำถามคือมีไก่ทั้งหมดกี่ตัวห้าตัว
ห้าตัวห้าตัว
ห้าตัว
ห้าตัวค่ะ
อ่า มีไก่สีน้ำตาลเข้มทั้งหมด
สองตัว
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 สองตัวนะอีกข้อหนึ่ง ภาพดอกกุหลาบ
สองสาม
ภาพดอกกุหลาบนะ
สี่ห้าหก เจ็ด
แต่ว่า
แปดค่ะสิบดอก
มี ดอกกุหลาบทั้งหมดกี่ดอก
แปด
หนึ่งสองสามสี่ห้า
แปดสิบ สิบดอก
หก แปดเก้าสิบ
ดอก
สิบดอกค่ะ
ดอกสิบ
สิบดอกค่ะ
ปิดไมค์ก่อน
ที่อ่อน
เด็กๆปิดไมค์ก่อนนะ อ่าเด็กๆปิดไมค์ก่อนนะลูกนะฟังครูกิตก่อนนะ ปิดไมค์ก่อนนะ อ่า ปิดไมค์ก่อนอ่า ข้อที่สี่เมื่อกี้ข้อหนึ่งมีดอกไม้สิบดอก สีที่อ่อนที่สุด คือสีนี่ครับ สีขาว
สี
เชื่อว่าหนูตอบมันตัวแหละ
ดอก
นะครับ
ขาวเหลือง
ขาว อ่าไปต่อ ภาพใหม่ภาพนี้เป็นภาพต้นไม้
ต้นไม้ครับ
ต้นไม้สองต้นค่ะ
ภาพต้นไม้นะ อ่าต้นไม้
ไม้
ครูถามว่า
ต้น ต้นต้นสองต้น
สอง ต้น
ต้องครับ
อ้าวครูเปลี่ยนคำถามครูเปลี่ยนคำถาม ตอนนี้หนูใช้ทักษะการสังเกต กับทักษะการฟัง ยังไม่ต้องพูดนะลูกนะฟังครูก่อนนะ ดูแล้วฟังก่อนนะ นะครับ เส้นมีจากภาพเนี่ยมีเส้นชนิดใดมากที่สุด
เป็นโค้งค่ะ
เส้นอะไรมากที่สุด
เส้นธรรมดา
อ่าแน่นอนเส้นโค้ง ถามต่อถามต่อ มีสีอะไรบ้างสีเยอะมากเลยบอกแค่สีเดียวมีสีที่มากที่สุดคือสี
น้ำตาลค่ะ
เขียว
เขียว
เขียวกับ
น้ำตาลค่ะ
อ่ามีเขียวกับน้ำตาล อ่า ไปต่อ รูปนี้มีแน่นอนครับมีหมา กับ
แมว
อ่า
แมว
หมาใหญ่
หมา
หมาใหญ่หรือหมาเล็กหรือว่าแมวก็ได้อ่าแมวนะอ่า
เล็กหมาเล็ก แมวแมว
แต่ครูไม่ถามอย่างนี้
แมว
หมาใหม่ มีรูปร่างใดบ้างมีรูปร่างหมา
หมาแมว หมากับแมว
หมากับแมว มีรูปหมากับแมวนะมีสีอะไรบ้าง
เกียอะไรบ้างขาวดำ
ดำ
ขาว
ขาว
ดำ
ดำ
ดำกับ
ขาวดำยาเดียว
ขาว
แล้วก็ดีดำ
ใช่ไหมดำกับขาวนะ
ได้ค่ะ
ไปต่อ ลองสรุป การแรกคืออะไร การจำแนกคือ ความสามารถ
ความสามารถ
ในการสังเกต เมื่อกี้เด็กเมื่อกี้เด็กใช้วิธีการสังเกตนะ แยกแยะ แยกแยะสิ่งต่างๆก็คือรูปที่ครูให้เมื่อกี้แหละมาเป็นหมวดหมู่หรือเป็นกลุ่มได้ นะครับเช่น กลุ่มของสี กลุ่มของเส้น กลุ่มของรูปร่างเนี่ยเช่นจากภาพมีอะไรบ้าง เด็กปิดไมค์ก่อนนะครับลูกบ้านใครเปิดไมค์อยู่ปิดไมค์ก่อนนะรบกวนเพื่อนนะครับ เช่นจากภาพมีอะไรบ้างมีสีอะไรบ้างมีเส้นอะไรบ้าง พื้นผิวเป็นยังไงอันเนี้ยนะครับนี่คือสิ่งที่เด็กต้องสังเกตนะครับ ไปต่อคราวนี้ เรามาหัวข้อที่สอง งานทัศนศิลป์ <coughs> ตัวเนี้ย มีกี่ประเภทอะไรบ้าง มีสองคำถามนะ งานทัศนศิลป์มีสี่ประเภท นะครับประเภทที่หนึ่ง งานวาดภาพระบายสีเด็กเคยทำอยู่แล้วแบบนี้ งานวาดภาพระบายสีนะครับ สอง งานภาพพิมพ์ <coughs> งานภาพพิมพ์ตัวนี้งานภาพพิมพ์ อันที่สาม งานปั้น นี่งานปั้นที่เราเคยปั้นดินเหนียวปั้นดินน้ำมันนะนะเราเรียกงานปั้นนะ <coughs> สี่ <coughs> งานสถาปัตยกรรมก็คืองานประเภทพวกสิ่งก่อสร้างเพราะนั้นเรามีงานทัศนศิลป์ทั้งหมดสี่ประเภทมีอะไรบ้างหนึ่งงานภาพระบายสี
เอองาน
สองงานภาพพิมพ์
วัดพระระบายสีสอง
สามงานปั้นสี่งานสถาปัตยกรรมหรือเรียกว่างาน
บ้าน
ประเภท สิ่ง ก่อ
บ้างครับ
อ่าสิ่งก่อสร้างโอเคนะอ่าครูไปต่อ ตอนนี้มาดู <coughs> งานวาดภาพระบายสี อ่าดูภาพนี้ นะครับ ดูภาพนี้นะ อย่างนี้เรียกว่างานวาดภาพระบายสีประเภท ขาวดำ อันนี้งานวาดภาพระบายสีประเภทประเภทสี
ดำ
นะมีสีกับขาวดำนะ อ่างานประเภทภาพพิมพ์เช่นพิมพ์จากวัสดุธรรมชาติเนี่ยก้านกล้วยพิมพ์จากก้านกล้วยแล้วใช้ประเภทพวกสีโปสเตอร์นะครับ อันนี้พิมพ์จาก
สีน้ำ
พิมพ์จากกระดาษ อ่ากระดาษกระดาษที่มาจากแกนทิชชู่ลูก <coughs> นะแล้วก็ทา จุ่มสีแล้วก็ทำเป็นงานภาพพิมพ์อย่างนี้เรียกว่างานภาพพิมพ์นะ อ้าวงานปั้นล่ะ งานปั้นก็เช่นใครเคยไปวัดกู้ที่พระที่อยู่ในโบสถ์อ่ะอย่างนั้นแหละเรียกว่างานปั้น
พระพุทธรูป หนูค่ะ
แต่งานแต่งานปั้นประเภทงานพระเราเรียกว่างาน
ตก
ประติมากรรม นะหรืองานประเภทปั้นรูปคนเนี่ยปั้นรูปคนอย่างเงี้ย นะครับอย่างนี้เราว่า ประติมากรรม คนละอย่างกันนะเห็นป่ะประติมากรรมกับประติมากรรมคนละแบบนะถ้าเป็นของพระเราใช้ตัวนี้ถ้าเป็นของสากลใช้แบบนี้ หรือปั้นรูปเด็ก ปั้นรูปช้างอย่างเงี้ยเราเรียกว่างานปั้นหรืองานประติมากรรมนะครับ มาดูงานทัศนศิลป์ในตัวสุดท้ายงานสถาปัตยกรรม <coughs> เช่น บ้าน
บ้าน
บ้านที่เราอยู่นั่นแหละนะครับสิ่งก่อสร้างพวกบ้าน วัด นะวัดกู้ วัดวัดวัดพระแก้วอะไรเงี้ยนะครับ เจดีย์ปราสาทพวกนี้เราถือเราเรียกว่า งานประติมากรรม คราวนี้เรามาดูว่าทัศนธาตุคืออะไรและมีอะไรบ้าง นะ ทัศนธาตุ ทัศนธาตุก็คือทัศนธาตุคือส่วนประกอบในงานทัศนศิลป์ ทบทวนงานทัศนศิลป์มีกี่ประเภท มี
สี่ประเภทครับ
สี่ประเภท
สี่ประเภท
มีงานผ้าระบายสีภาพพิมพ์งานปั้น
มีสี่ประเภท ประเภทค่ะ
งานสิ่งก่อสร้างสถาปัตยกรรมอ้าว คราวนี้ทัศนธาตุ คือส่วนประกอบในงานทัศนศิลป์มีอะไรบ้างมีทั้งหมดเจ็ดประเภทนะจำไว้นะเจ็ดประเภทนะ
เจ็ด มีจุด
หนึ่ง จุด
จุด
สอง
สองเส้น
เส้น
เป็น
สามรูปร่างรูปทรง
สาม รูปร่างรูปทรง
สี่ค่าน้ำหนัก
ค่าน้ำหนัก
การ
ห้าสี
ห้าสี
หกพื้นผิว
หกพื้นผิว
เจ็ดที่ว่าง
เจ็ดบริเวณว่าง
บริเวณว่างหรือที่ว่างก็ได้นะมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ไปทีละตัวนะตัวที่หนึ่งจุด
มัน
จุดนะเนี่ยอันนี้คือตัวอย่างงานที่ใช้จุดในการทำงานศิลปะเห็นป่ะจุดมาเลยเห็นป่ะเนี่ยจุด จุดก็จะมีขนาดใหญ่ กลางเล็ก S M L จำได้ไหม
จำได้ค่ะ
ทำได้
นะอ่าตัวต่อไปเส้น เนี่ยตัวอย่างงานที่มันเกี่ยวกับเส้นนะว่ามีเส้นโค้ง
เส้น
เส้นโค้งแบบห่างๆเส้นโค้งแบบชีๆ
คลื่น
อันนี้นะ
ทะเล
จุดกับเส้นนะตัวต่อไปรูปร่าง
รูปร่าง
อ่านี่รูปร่างรูปร่างคือ มันจะมีแค่ความกว้างความยาวแบนๆเช่น
สัตว์ ต่อ
รูปร่างของสี่เหลี่ยมรูปร่างวงกลม
สามเหลี่ยม
อ่ารูปร่างต้นไม้
สามเหลี่ยม รูปร่างแอปเปิ้ลครับ
นะ อ่ารูปร่างแอปเปิลรูปร่างผีเสื้ออ่า
ช้าง รูปร่างคน
ต่อไปรูปทรง รูปทรงก็จะมี
รูป
มีเพิ่มก็คือมันจะมีความหนาเพิ่มเข้ามาเช่น
ปลาไหล กว้างความยาวความ
เช่นรูปแอปเปิลรูปนี้นี่รูปร่าง รูปทรงคือรูปนี้ รูปช้าง รูปทรงคือรูปนี้ รูปร่างใบไม้
ก็คือรูปนี้
รูปทรงใบไม้รูปร่างผีเสื้อ รูปทรงผีเสื้อรูปร่างคน
ไม่ได้ รูปคน
รูปรูปทรงคนอย่างเงี้ย นะครับอย่างนี้เราเรียกว่ารูปร่างกับรูปทรงนะครับ มาดูค่าน้ำหนัก ค่าน้ำหนักใช้เยอะมากเลย
อันหนักสี่
ค่าน้ำหนักแบบขาวดำ ค่าน้ำหนักแบบขาวดำอ่าค่าน้ำ
ว้า
เราด้วยไหมครู
หนักแบบสี ค่าน้ำหนักแบบสีเห็นป่ะบริเวณด้านบนเนี่ยมีสีเยอะเลยเนี่ย ตอนนี้ก็จะมี
เยอะ
ค่าน้ำหนักอ่อน
ไม่ไม่ไม่รู้เรื่องเลย
กลาง
ไม่รู้เรื่องว่าเขาเรียน ตอนแรกเขาบอกว่าเขาไม่เรียนพอไอ้นั่นมาเขามาสอนห้าโมงครึ่งวันที่ยี่สิบเจ็ด
มี
ยี่สิบเจ็ด
อ่ามีน้ำหนักอ่อนกลางเข้มนะรู้นะ แป๊บหนึ่งมีน้ำหนักอ่อนกลางเข้ม สีล่ะ อ่าคราวนี้มาดูธนธาตุที่เป็นสี นะสีก็คือ เด็กเห็นสีอะไร เด็กเห็นสีเหลือง นะครับ
เหลืองสีฟ้า
สีน้ำเงิน
สีเหลืองสีน้ำเงินสีฟ้า
ขาว
นะครับสีข
สี
ข
าว
แดง
าว
สีแดง
อันนี้คือสี
แดง
สีดำ
ขาว
เราอ่ามีสีดำอย่างเงี้ยคือสีนะลูกนะ
สี
อ่าตัวสุดท้ายพื้นผิว
พื้นผิว
ตัวนี้พื้นผิวเราจะไปเจอการทำงานศิลปะเราใช้พื้นผิวตอนอยู่ป หก นะครับแต่เรารู้จักไว้ก่อนเช่นพื้นผิวแบบ พื้นผิวแบบขรุขระ
ค่ะ
นะพื้นผิวขรุขระผนังบ้านอะไรเงี้ยหรือผิวต้นไม้อย่างเงี้ยนะ
อยู่แบบเรียบ
อ่า พื้นผิวแบบเรียบ เรียบพื้นผิวแบบหยาบอันนี้เราเรียกว่าพื้นผิว ข้อที่เจ็ดข้อที่เจ็ดบริเวณว่างหรือที่ว่างนะครับ
ที่ว่าง
อ่าเนี่ย จากภาพนี้ นะครับที่ว่างสีขาวเนี่ยก็คือที่ว่างอันนี้ก็คือที่ว่างที่ว่างสีดำ เห็นไหมที่ว่างตรงนี้กลายเป็นม้าสีขาวที่ว่างตรงนี้กลายเป็นม้าสีดำ นะ อันนี้ที่ว่างสีขาว อันนี้ที่ว่างสีดำ อันนี้ก็คือรูปใบไม้สีดำรูปใบไม้สีขาว ที่ว่างอันนี้คือที่ว่างเนี่ยที่ว่างที่ว่างที่ว่าง นะ อ่าคราวนี้เรามาดูงานศิลปะหนึ่งชิ้นครูมีครูกิตมีงานศิลปะหนึ่งชิ้นเป็นรูปปลานีโม อยู่ใต้ทะเลซิมิลัน
เออเออเอา
อยากรู้ว่าภาพเนี้ยครูอยากรู้ว่าภาพเนี้ยมีธนธาตุอะไรบ้างในงานประเภทการวาดภาพระบายสีอ่าตัวแรกจุด
ออก ออก
จุด
บริเวณนี้จุดนะครับที่มีจุดเนี้ยนะจุดนี้นะจุดตรงนี้
ค่ะ เส้นเส้น
เส้น
เส้นเส้นค่ะ
เส้นอยู่ไหน
รูปร่างรูปทรง
อ่าเนี่ยเส้นรูปปลาเนี่ยเส้น
ทรงค่ะรูป
อ่าเส้น
ร่างรูปทรงร่างรูปทรง รูปทรงค่ะ
ส่วนก็รูปของปลา นะครับรูปของอ่า
น้ำหนัก
รูปอะไรปะการังเนี่ยนะ
หนักกำลัง
อ่าค่าน้ำหนัก
ค่ะ
ค่าน้ำหนักของสีนี่ค่าน้ำหนักค่าน้ำหนักมีอ่อนกลางเข้ม
น้ำหนัก สี่ สี่ครับ
นะครับ สี นี่ปลาสีส้มปลาสีแดงปลาสีส้มแดงส้มเหลือง
สีค่ะ
สี
ต่อไปพื้นผิวค่ะพื้นผิวค่ะ
พื้นผิวล่ะ พื้นผิวตรงไหนนี่พื้นผิวตรงเนี้ยขรุขระเห็นป่ะ พื้นผิวขรุขระ
ที่ว่างค่ะ
นะที่ว่างล่ะ
เป็นว่า ที่ว่างที่ว่างที่ว่าง
เนี่ยบริเวณว่างตรงเนี้ยที่ว่างๆเนี่ยเนี่ยที่ว่างๆตรงเนี้ยรู้นะ เนี่ยที่ว่างๆเนี่ยตามพื้นเนี่ยที่ว่างเนี่ยที่ว่าง นี่นะที่ว่าง นะครับ อ้าวมาดูอีกตัวหนึ่งคราวนี้เรามาดูธนธาตุในงานภาพพิมพ์ ในงานภาพพิมพ์คุณครูไปเจองานงานของเด็กปปสี่ปีแล้วนะครับปสี่ปีแล้วงานของน้องนะครับจุดล่ะ เอาวิเคราะห์ดิ จุดอยู่บริเวณนี้นะครับจุดที่เราเห็นเนี่ยนะครับ
เส้นครับ
เส้นมีไหมอ่าเส้นมีเนี่ยเส้นมี
เส้น
เส้นมีนะจุดมีนะรูปร่างรูปทรงมีไหม
ร่างรูปทรงมีค่ะ
อ่ามีรูปร่างของรูปร่างของนกคูก
ค่ะ
เนี่ยรูปร่างนกคูกอ่า
อะไร
ค่าหนักมีไหม
สี
มีค่าหนักของสี
มีค่ะขนาดสี
มีอะไรบ้างครับขาวดำเทาเนี่ยค่าหนัก
ที่ว่าง
สีล่ะ สีมีไหมอ่าสีมี
ที่ ที่ ขาวดำดำ
สี มีขาวดำเทา
พื้นผิว ขาวดำ
สีผิว
ผิว
พื้นผิวเป็นยังไงลูก หยาบหรือหรือเรียบ
ยา ยา
หยาบค่ะ
ค่ะ
หยาบครับหยาบ
อ่าพื้นผิวแบบ
อยากค่ะอยากค่ะ
หยาบ ผิวแบบ หยาบที่ว่างมีไหมฮะที่ว่างมีเนี่ยที่ว่างบริเวณนี้ที่ว่าง
มี ค่ะค่ะ
อ่าเราเรามาดูในงานปั้นบ้าง ดูตัวอย่างงานปั้นนะ งานปั้น มีจุดไหม
มีค่ะ
มีค่ะ
มีค่ะค่ะ
อ่าเนี่ยบริเวณเนี้ยจุด
มีค่ะ
เส้นมีไหม
สี เส้นมีค่ะ
มีค่ะ
เส้นก็มีครับสี
อ่าเส้นมีเนี่ยเส้น
ด้วย
เนี่ยเส้น อ่ารูปร่างรูปทรงมีไหม
มีครับ
มีค่ะค่ะ
อ่ามี
ที่ว่างครับที่ว่าง
ตัวอะไรตัวของ
ค่าน้ำหนักมีไหม
มีน้ำหนักน้ำหนักมี
มีค่ะ
ค่ะ
ค่าน้ำหนักสีมีอ่า
มี สีด้วย
สีมีไหม
ที่ว่างครับที่ว่าง
อ่าสีมี
สีมี
สีอะไรฮะ
สี
ที่
สีเทา
น้ำตาล
อ่าสีน้ำตาลนะครับสีฟ้า
เอา
พื้น
สีแดง
พื้นผิวมีไหม
แล้วก็ปะ
มี
ไม่มีจับปะ
อ่ามี พื้นผิวก็มีนะลูกนะอ่าตัวสุดท้าย
อยาก ว่าง
ที่ว่างมีไหมลูกที่ว่างมีไหม
อยากอยาก
อ่าที่ว่าง
ค่ะ
มี
มี
มีค่ะ
โอเคอ่าสรุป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  อ่าช่วยครูสรุปนิดนึงดูว่าครูสรุปถูกไหม สรุปว่าการจำแนกธารณธาตุในงานทัศนศิลป์คืออะไร ครูสรุปอย่างนี้ คือ การจำแนกคือ
แม
การแยกแยะ
่ คือ แยก
หาแยกนะแยกเป็นชิ้นๆนะ
ประกอบ
ส่วนประกอบต่างๆที่มีในงานทัศนศิลป์
ต่าง ที่มี ใน งาน นาฏศิลป์
เช่นงานวาดภาพระบายสีงานภาพพิมพ์
เช่นวาดภาพระบาย
งานปั้น
งานภาพพิมพ์งานปั้น
งานสถาปัตยกรรม
อ่อนเป็นปาโน
อ่า ธนธาตุก็คือส่วนประกอบในงานทัศนศิลป์มีเจ็ดเพศคือ
งาน มี ประเภ
จุด
ทคือจุด
เส้น
เส้นร่าง
รูป
รูป
ทรง
ค่าน้ำหนักสีผิว
น้ำหนัก สี
สี
สีพื้นผิวและที่ว่าง
พื้นผิวและที่ว่าง ที่ว่าง ที่ที่ว่าง
บ้านใครลูกที่เปิดพัดลมไว้อะหนูปิดไมค์นิดนึงไมค์มันเข้ามาแล้วรบกวนเพื่อนนะลูกนะ นะจ๊ะ
แล้วมันไม่โดน
ไปต่อ
ไม่ไม่โดน
เอาล่ะ คราวนี้ เดี๋ยวคุณครูจะมีคลิปให้หนูดูย้อนหลังนะครับทบทวนนะลูกนะ เด็กเคยเข้าไปที่แฟนเพจ ชมรมศิลปะไหมลูก
ไม่เคย
มีค่ะไม่เคย
ไม่เคยครับ
เคยเข้าไปไหมครับเคยเข้าไหม
ไม่เคย ไม่เคยไม่เคยค่ะเคยค่ะ
ไม่ครับ ไม่ค่ะ เขาผ่าน YouTube
ไม่เคยค่ะ
อ่าลองจดไว้ลูกลองจดไว้ลองจดไว้นะแล้วเดี๋ยวคุณครูจะลองเอา
ไม่เคย
ภาพงานศิลปะเข้าไปหนึ่งภาพแล้วลองให้เด็กเข้าไป ตอบคุณครูว่าในภาพนี้มันมีทัศนธาตุอะไรบ้าง ลองเข้าไปดูเคยเข้าไปดูไหม ลอง อ่าลองจดไว้ก่อนอ่าอ่าเป็นแฟนเพจนะลูกนะแฟนเพจชมรมศิลปะเด็กดีเนี่ยลูกนะ กับอีกอันนึงช่องทางนึงก็คือคุณครูจะมีคลิปย้อนหลังตอนนี้คุณครูทำคลิปไม่ทันนะครับ จดคลิปไว้จดไอช่อง YouTube ไว้ก่อนนะครับช่องนี้นะ
กลุ่ม
แล้วเราก็จะมีช่องกลุ่มไลน์
จดแล้วครับติดตามแล้วครู
อะไรฮะ
หนูเคยเปิดดูแล้ว
อ่าจะมี โอเคมีช่องกลุ่มไลน์ด้วยนะหนูจะมีกลุ่มไลน์ศิลปะที่ครูเอ็มทำให้ให้ กลุ่มไลน์สายชั้น
ค่ะ
สายชั้นป สี่ แล้วก็จะมีกลุ่มห้องเรียนเช่นป สี่ทับหนึ่ง สี่ทับสอง สี่ทับสาม ตรงนี้นะเราสามารถไว้ติดต่อสื่อสารกันได้อ่าโอเคการบ้าน อ่าจะจบแล้วนะการบ้านลูก การบ้านนะครับ ให้เด็กวาดภาพ ให้เด็กวาดภาพหัวข้อสวนสัตว์ของฉัน อ้าวจดไว้นะหาเศษกระดาษจดไว้ลูก หาเศษ
วาดในเนี้ยเหรอคะ
อ่า วาดที่ไหนครับลูก วาดลงในสมุดวาดภาพ เล่มเก่าก็ได้เล่มใหม่ก็ได้เล่มนี้มีทุกคนไหม
มีค่ะ
มีมีทุกคนนะ
ไม่มีครับ นี่เหรอคะ
ไม่มีค่ะครูไม่รู้มันหายไป
อ่าใช่ใช่ใช่ถูกต้อง
ใช้สีไม้หรือ
ไหนอ่ะ
ใครไม่มีเล่มนี้ใครไม่มีเล่มนี้ให้ใช้เล่มเก่าถ้าเล่มเก่าไม่มีเล่มเก่าไม่มีให้ใช้เป็นกระดาษรีไซเคิลหมายความว่ากระดาษอะไรก็ได้เข้าใจไหมลูก
สีชอล์กน้ำมันคะ
อ้าวฟังใหม่ฟังใหม่
ครูกิตค่ะแล้วกระดาษเอ
คะอะไรนะคะ
สี่ ใช้ได้ไหมคะ
เอาเด็กฟังใหม่ฟังคุณครูนะครับเอาทุกคนปิดไมค์ฟังใหม่นะ ให้เด็กใช้เป็นสมุดวาดภาพเล่มนี้ ถ้าเล่มนี้ไม่มีเล่มนี้ไม่มีนะ ให้ใช้เป็นกระดาษอะไรก็ได้เป็นกระดาษ เอ สี่ ก็ได้ กระดาษสมุดจดอะไรก็ได้ลูกนะครับที่หนูมีที่บ้านนะไม่ต้องซื้อนะครับ นะไม่ต้องซื้อนะ แล้วก็อะไรอีกที่สำคัญ สีลูก สีที่มีนะที่มีนะครูย้ำที่มีนะไม่ต้องซื้อนะครับ สีที่หนูมีแน่ๆคือสีอะไรลูก
มี สีชอล์กน้ำมันกับสี
มีไม้
อ่าสีไม้กับส
สีไม้ค่ะ
ี สีชอล์กน้ำมันเอาสองตัวนะลูกนะ
สีน้ำเดือด
สีไม้ก็ได้สีชอล์กน้ำมันก็ได้ใครมีสีน้ำใครมีสีน้ำ สีน้ำอยากลองสีน้ำไหม ใครมีสีน้ำก็ใช้สีน้ำก็ได้
ไม่มี
ใครไม่มีใครไม่มีเลยก็วาดอย่างเดียวนะลูกนะไม่ต้องไปซื้อนะ เอาที่หนูมีนะครับ ที่หนูมีนะ อ่าเพิ่มเติมเพิ่มเติมลูกเพิ่มเติม สมมติวาดภาพเนี่ยครูเกดให้หนูวาดครึ่งเดียวนะ จำได้ไหมครึ่งเดียว
ได้ค่ะใช้ดินสอล่างก่อนใช่
แบ่งครึ่ง
จำได้ไหมครึ่ง
ไหมคะ
ครึ่งใช่ไหมครับ
เดียวอ้าวทำงี้
ใช่ครับ
สมมุตินี่เป็นกระดาษใช่ไหมลูก
ครับ
หนูจะต้องอะไรมัน
ครับครับ
ขีด
วาด
พับครึ่ง
ครึ่ง
พับครึ่งนะถ้าเป็นกระดาษเอ
แบ่งครึ่งค่ะ
สี่ล่ะถ้าเป็นกระดาษ เอ สี่ ก็พับครึ่งนะลูกนะ
บน ครึ่ง
ถ้าเป็นกระดาษ เอ สี่ ก็พับครึ่งนะพี่ไอพับครึ่งเป็นไหมลูก พี่ไอ้พับครึ่งเป็นไหม พับได้นะพับครึ่งนี่นะแล้วทำไงลูก หนูก็ลงมือวาดเลย
เอาดิน
ลงมือวาด วาดครึ่งเดียวอย่างเงี้ย วาดครึ่งเดียวแนวตั้งก็ได้แนวนอนก็ได้ครึ่งเดียวนะลูกนะ
ไม่ต้องขีดเส้นใช่ไหมคะหรือ
อ่า ไม่ต้องอ่าให้หนูพับครึ่งเหมือนที่หนูเคยทำกับครูในห้องเรียนอ่ะพับครึ่งอ่ะแล้ววาดแค่ครึ่งเดียว จำได้ไหม เคยทำใช่ป่ะ
จำได้
ได้ค่ะ
เออเอาครึ่งเดียวพอลูกไม่ต้องวาดเยอะวาดมาครึ่งเดียว นะ
ภูกิจ
ครับผม
หนูเอาดินน้ำมันมาร่วมด้วยได้ไหม
ดินน้ำมันมาร่วมด้วยได้ไหมดินน้ำมันอยู่ไว้กิจกรรมหน้านะลูกนะอ๋อจะเอาดินน้ำมันมาด้วยใช่ไหม อ้าวได้ได้เอาวางมาด้วยก็ได้เลย นะ ใครวาดเสร็จแล้วลูก ใครวาดเสร็จแล้วนะถ่ายรูปกูจะเก็บคะแนนแล้วนะ นะลูกนะ
ค่ะ
ใครเสร็จแล้วเนี่ยถ่ายรูป แล้วส่งมาที่ ไลน์ห้องเรียนหนูอ่ะ เขียนชื่อไว้ด้วยนะชื่อชั้นเลขที่ด้วยนะลูกนะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่าสมมุติว่าเด็กชายเด็กชายภาคินป สี่ทับสองเลขที่สาม
ไม่รู้ว่าเห็นมันบอกนะ
เขียนตรงไหนลูกเขียนตรงนี้
เออ
ชื่อ ชั้น นะเลขที่
เขียนอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมคะ
จด จดดิ
เขียนอีกฝั่งหนึ่งนะลูกนะคุณครูจะได้เก็บ
ไม่ได้ทำอะไรจดสมุดดิ
คุณครูจะได้เก็บคะแนนให้หนูนะ อาทิตย์หนึ่งพอไหมอาทิตย์หนึ่งนะ ส่ง
พอค่ะ
ใครเสร็จแล้วก็ส่งภาพมาที่คุณครูประจำชั้นหนู โอเคไหมครับลูก
ใช้ดินสอล่างก่อนใช่ไหมคะ
เรามีคิวเรามีคิวเจอกันคือวันพุธหน้าใช่ไหมพุธหน้า นะ ไหวไหมเนี่ย ไหวไหมครับ
ไหวค่ะ
อ่าทบทวนเอาใหม่เอาใหม่
ใช้ ไหวค่ะ
ตัดเส้นไหมคะ
ทบทวนนะ ทบทวนนะลูกนะ ให้เด็กวาดภาพหัวข้อสวนสัตว์ของฉัน นะครับลงในสมุดวาดภาพเล่มใหม่ ถ้าเล่มใหม่หนูไม่มีก็ให้ใช้เล่มเก่า ถ้าเล่มเก่าไม่มีให้ใช้เป็นกระดาษอะไรก็ได้ นะครับอะไรก็ได้หมายความว่า เอสี่
เขียนโจทย์ด้วยไหมคะ
ก็ได้ เป็นสมุดจดก็ได้วาดภาพและระบายสีนะลูกนะ วาดภาพและระบายสี ตัดเส้นได้ไหม ต้องตัดเส้นด้วยร่างภาพ
ตัดเส้นได้ค่ะ
ร่างภาพระบายสีแล้วก็ตัดเส้น นะครับ วาดแค่ไหนลูก ครึ่งเดียว
ครึ่งเดียว
วาดมาครึ่งเดียวนะ หัวข้ออะไรครับ
สวนสัตว์ของฉันค่ะของฉัน
สวนสัตว์ของฉันของฉัน
สัตว์นะหัวข้อสวนสัตว์ของฉัน ในภาพหนูต้องมีใครประกอบบ้างมีตัวฉัน
ตัวฉัน
แล้วสัตว์
อ่าแล้วก็มีสวนสัตว์ที่ไหนทำอะไรอยู่จำได้ไหม
อ่าน
วาดเป็นเรื่องราวนะลูกนะวาดและระบายสีนะวาดมาตัวโตๆนะอย่าวาดมาตัวเล็กๆนะก็ว่า ตัดเส้นมาด้วย ใครเสร็จแล้วให้ถ่ายภาพ พร้อมกับเขียนชื่อก่อนถ่ายภาพเนี่ยเขียนชื่อชั้นเลขที่ก่อนนะ ชื่อชั้นเลขที่แล้วก็ถ่ายภาพมาส่งที่ใครครับ
ส่งที่คุณครูประจำ
ส่งที่
แล้วส่ง
ชั้นค่ะ
ส่งที่ไลน์คุณครูประจำชั้นครูกิจจะเก็บคะแนนหนูนะ เป็นเก็บคะแนนครั้งที่หนึ่งนะลูกนะ โอเคไหม
โอเคค่ะ
อ่า โอเค
โอเคค่ะ
ค่ะ
ครับ
โอเคค่ะ
แบบนี้ใช่ไหมคะ
คราวหน้าเตรียมอะไรบ้างคราวหน้า
กิจค่ะสวัสดีค่ะ
คราวหน้าเตรียมคราวหน้าเตรียมสมุดวาดภาพนะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ
เตรียมสมุดวาดภาพดิน
ค่ะ
สอยางลบ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
สีนะ โอเค
สวัสดี
อ่ะ
ครับ
ใครที่ยังไม่ได้รายงานตัวลูกใครเข้ามาแล้วยังไม่ได้รายงานตัวรายงานตัวด้วยนะครับ
ไปสวัสดีค่ะ
ไป
โอเค
แบบนี้ได้ไหมคะ ใช่ไหมคะครู
ใช่ครับใช่ครับใช่
บ๊ายบายค่ะครู
โอเค bye bye
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ใครมารายงานตัวลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ รายงานตัวด้วยนะครับลูกครับผมครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ